สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เลขเด็ด สิบหก เดือน ห้า หกห้า หวยปฏิทินจีนเด็ดทุกตัวตามด่วน งวดที่แล้วเข้าเป้าเต็มๆ เลขเด็ด สิบหก เดือน ห้า หกห้า หวยปฏิทินจีนงวดนี้ปล่อยแล้วให้เน้นๆ เลขเด็ด สอง ตัว สาม ตัว งวดนี้เขียนชัดว่าที่เศรษฐีดูด่วน หลังงวดที่แล้วเข้าเต็มๆแบบไม่เฉียด อีกไม่กี่วันก็ใกล้จะถึงวันหวยออกแล้ว ว่าที่เศรษฐีหน้าใหม่รอกันหน่อยนะ ระหว่างนี้ก็ลองหาเลขเด็ดกันไปก่อน และแน่นอนว่าเลขเด็ดงวดนี้ขวัญใจนักเสี่ยงโชคก็คงจะหนีไม่พ้นหวยปฏิทินจีน เพราะงวดนี้ต้องบอกเลยว่าให้เข้าเป้าเต็มๆ ทั้งสามตัวตรงและสองตัวตรง แถมยังเขียนใบให้ชัดๆดูง่ายอีกด้วย สำหรับเลขเด็ด สิบหก เดือน ห้า หกห้า หวยปฏิทินจีนงวดนี้ หวยคมชัดลึกก็ไม่พลาดที่จะนำมาฝากเหล่านักเสี่ยงโชคเหมือนเดิม บอกเลยว่างวดนี้เขียนมาให้ดูได้อ่านง่าย แถมเลขยังสวยด้วย สำหรับใครที่ยังมองหาเลขเด็ด ก็ลองเลือกตามกันดูได้เลย เลขเด็ด สิบหก เดือน ห้า หกห้า หวยปฏิทินจีนงวดนี้ให้เลขเด่นมาดังนี้ เลขเด็ด สอง ตัวให้ทั้งหมด แปด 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 สาม แปด สอง แปด เจ็ด สาม แปด สาม สอง สาม เจ็ด สาม สาม สอง แปด สอง สาม สอง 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 เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เลขสามตัว แปด สาม สอง แปด สอง เจ็ด สาม สอง เจ็ด แปด เจ็ด สาม ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ